กราบเรียนท่านประธานสภา ที่เคารพ ท่านสมาชิกที่ทรงเกียรติครับ กับผมมนัสโกศล ที่ปรึกษาคณะ อนุกรรมาธิการประกันสังคม ประเทศไทยมีประกันสังคมมาแล้ว 34 ปี แก้ไขกฎหมาย ประกันสังคมมาแล้ว 4 ครั้ง ครั้งสุดท้ายก็คือปี 2558 เขาเรียกว่าฉบับที่ 4 ที่ผู้ใช้แรงงานพยายามพูดถึง เป็นพรบที่ แก้ไขเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้กับ ผู้ประกันตนในระบบ นอกระบบพอสมควร เนื่องจากว่า ก่อนปี 2558 เชื่อไหมครับว่าผู้ประกันตนเนี่ย จะรักษาได้อย่างเดียวครับ พอเรามาแก้ไขฉบับนี้ฉบับที่ 4 กฎหมายมาจัดไว้ชัดเจนต้องมีการส่งเสริม สุขภาพ ให้กับผู้ประกันตน กฎหมายฉบับนี้ได้ส่งมากครับ แต่การแก้ไขกฎหมายทั้ง 4 ฉบับ ไม่ได้พูดถึงในเรื่องของผู้ประกันตนที่เข้ามาสู่ระบบ ประกันสังคมทั่วหน้าเลย เพราะอะไรครับ เพราะประเทศเรายังติดกับดักในเรื่องประกันสังคมอยู่พอสมควร รายงานฉบับนี้แหละครับ จะตอบโจทย์ได้พอสมควร ในเรื่องของ นะครับก้าวสู่ประกันสังคมทั่วหน้าด้วยประชารัฐ ทำไมพูดอย่างนี้ครับ ประโยชน์ข้อที่1นะฮะผมสรุปสั้นๆนะฮะเพราะไม่อยากให้เสียเวลา นะครับท่านผู้ทรงเกียรติที่เป็นสวที่นั่งอยู่ตรงนี้ครับ ข้อที่1นะครับ ถ้าดู9กล่อง ที่ท่านประธานณรงค์ได้พูดเมื่อสักครู่ ก่อนที่จะมีการที่จะรายงานให้ผมสรุปคนสุดท้าย บุคคลที่มีรายได้ อายุ 15 ปีขึ้นไปครับ เข้าสู่ระบบประกันสังคมได้เลย ท่านจะเข้าในภาคบังคับ เพราะอย่าลืมนะครับประกันสังคมตอนนี้มี2ระบบ ตามกฎหมายฉบับที่เราบังคับใช้อยู่ก็คือมีภาคบังคับ สถานประกอบการมีลูกจ้าง1คนขึ้นไปต้องเข้าสู่ระบบประกันสังคม จะเป็นบุคคลหรือจะเป็นร้านค้า ของชำอะไรก็ดีถ้าขึ้นระบบสังคมต้องมีลูกจ้าง1คนขึ้นไป ระบบที่2ก็คือสมัครใจครับ คนที่อยู่ในมาตรา39ต้องผ่านมาตรา33ก่อนอย่างน้อยต้องเป็นผู้ประกันตน12 เดือนครบ1ปีจึงเข้าไประบบมาตรา39ทำไมเพราะว่ารายงานฉบับนี้ตอบโจทย์ได้ เนื่องจากว่าเราใช้คำว่าทั่วหน้า ถ้าท่านมีรายได้ เข้าสู่ระบบประกันสังคมได้เลยครับ เพราะอะไรเพราะว่าเรามีมาตรา 33 ตั้งแต่ทับ1ไปถึงทับ8แต่ละช่องแต่ละช่อง ท่านจะมี ชุดสิทธิพิเศษในเรื่องการคุ้มครองสิทธิเรื่องส่งเสริมสุขภาพก็ดีในเรื่องประกันรายได้ในเรื่องของ นะครับอุบัติเหตุเจ็บป่วยก็อยู่ในแต่ละช่องแต่ละสิทธิประโยชน์เพราะรายละเอียดถ้าพูดแล้วก็จะไม่ใช่สรุปครับจะเยอะมากซึ่งหลายท่านได้อภิปรายไปแล้ว ส่วนที่สองนะครับผมมองว่าปัจจุบันนี้มาตรา 39 เนี่ย นะครับที่พวกเราเรียกร้องมานานเลยครับเล่มนี้ตอบโจทย์ได้ยังไงครับเพราะว่าคนที่ อยู่มาตรา 33 เนี่ยไปสมัครใจมาตรา 39 จะไม่มีโอกาสได้รับบำนาญเลยครับ นะครับเพราะต่อไปเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ได้ 6 กรณี แต่หลายท่านไม่อยากจะต่อถึง 6 กรณีทำอย่างไรจะอยู่มาตรา 33 ได้ก็ปลดล็อกครับเล่มนี้หมายถึงมาตรา 39 ก็สามารถรับบำนาญได้ ก็เอาเงินรับบำนาญจากมาตรา 33 ที่สะสมมาแหละครับ ตอนนี้บำนาญสูงสุดที่ผู้ประกันตนได้รับอยู่ก็คือ 5,250 บาทสูงสุดนะครับที่รับอยู่ตอนนี้ ถ้า รายงานฉบับนี้ผ่านนะสวผ่านรัฐสภาออกไปเป็นกฎหมายตามเป็นกฎหมายนะผู้ประกันตนมาตรา 39 นะครับหลุดมาจากมาตรา 33 ก็สามารถรับบำนาญของตัวเองแหละครับ 5,250 บาท ก็จะเอาเงิน 2,000 นะครับ 5,250 บาทมาจ่ายมาตรา 39 ก็คือ 432 บาท อันนี้ตอบโจทย์ของผู้ประกันตนที่อยู่ในระบบแน่นอนนะครับที่อยู่ในระบบตอนนี้ประมาณ 12 ล้านคน ถ้าอยู่มาตรา 39 ก็อยู่ประมาณ1,800,000 คนครับ ถ้าอยู่มาตรา 40 ก็อยู่ประมาณ 10 กว่าล้าน ทำให้โจทย์สุดท้ายที่บอกว่าสรุปมาตรา 40 มาตรา 40 ตอนนี้มีอยู่ 3 ช่องทาง ต้องขออนุญาตนะครับเอ่ยนามท่านนะ ท่าน อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านอดุลแสงสิงแก้วนะที่ท่านเป็นประธานคณะกรรมการแรงงานชุดนี้แหละครับท่านได้ทำไว้เยอะกับผู้ประกันตนนะครับในส่วนของ ตามหมู่บ้านตามชุมชนตามผู้ใหญ่บ้านสมัครเข้ามาเยอะตอนนี้นะครับสถานการณ์โควิดเกิดขึ้นตั้งแต่ ปลายปี 63นะมาเรื่อยๆทำให้ผู้ประกันตนมาตรา 40 ได้ที่ส่งแล้วก็สมัครเข้ามาเยอะนะครับถึง 10 กว่าล้านคน รายงานฉบับนี้จึงมีการเสนอ นะครับเป็นพัดที่ 4โดยซ้ำไปนะช่องทางที่4นะครับคนที่มีรายได้ สามารถเข้าอยู่ในมาตรา 40 นะครับอายุ 15 ปีขึ้นไปเพิ่มสิทธิประโยชน์ขึ้นเยอะแยะ โดยเฉพาะช่องทางที่3นี่ นะครับขออนุญาตท่านประธานนะครับพูด ลงรายละเอียดเล็กน้อยนะครับข้าราชการที่เกษียณอายุไปครับเราขยายอายุนะครับ65 ปีเดิม 60 เราขยายไปถึง 65 คนที่เกษียณอายุจากราชการจะเป็นข้าราชการพลเรือนทหารตำรวจก็สมัครเข้าไปมาตรา 40 ตัวเลขตอนนี้อยู่ประมาณเกือบ 200,000 คนครับ เพราะเราขยายในอนาคตข้างหน้าผมว่าระบบการทั่วหน้าน่าจะเริ่มต้นที่อายุ15 ปีไม่ต้องมีเกษียณอายุไปจนเราเสียชีวิตแล้วครับเพราะว่าต่อไปเนี่ยระบบสุขภาพระบบรักษาพยาบาลนะระบบต่างๆนะมันก็จะ มากขึ้นไปเรื่อยๆสะสมไปมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะการจ้างงาน การจ้างงานตอนนี้ ท่านทราบไหมครับว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพการจ้าง การจ้างงานมันจะมาหลายรูปแบบในเล่มนี้ก็เขียนไว้ว่าแรงงานอิสระ นะครับซึ่งตอนนี้ก็มีพรบร่างพรบผ่านกฤษฎีกาในเรื่องส่งเสริม คุ้มครองแรงงานอิสระอย่างเช่นไรเดอร์นะครับไลน์แมนต่างๆพวกนี้ก็จะอยู่ในเล่มนี้แหละครับนะครับก็จะฝากที่ประชุม สภาวุฒิสมาชิกไว้นะครับว่ารายงานฉบับนี้เป็นประโยชน์เป็นคุณค่าหนึ่งที่จะเกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องผู้ใช้แรงงานทั้งในระบบและนอกระบบและแรงงานอิสระขอบคุณมากครับ